สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมถุนในเดือน มีนาคมพ.ศ. 2568 นะครับผมเริ่มจับไพ่เลยนะครับไพ่ใบนี้คือ8ไม้เท้านะครับผมก็8ไม้เท้า ราศีเมถุนเนี่ยคือราศีเมถุนดาวพุธเป็นดาวประจำ หมายถึงการติดต่อสื่อสารการเจรจา แล้วก็ความรวดเร็วสิ่งที่ไม่ทันตั้งตัวสิ่งที่ไม่ทันคาดคิด แล้วก็อย่างหนึ่งคือจะบอกว่าราศีเมถุนเป็นรูปคนคู่หมายถึงการเสพเมถุน ก็ได้ มันหมายถึงการที่สองคนมาติดต่อประสานงานคุยกันมันหมายถึงดาวการค้าก็คือดาวของดาวพุธนั่นเอง ผมจะบอกนะ ว่าราศีเมถุนเนี่ย ชื่อมันก็ละเสพเมถุนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะบอกว่าราศีเมถุนจะมีเสน่ห์เอามากๆเลยนะครับผมสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิง อีกอย่างหนึ่งคือผมจะบอกว่าราศีเมถุน หลายคนมีสิทธิ์มีจิตใจที่เอ็นเอียงแปรเปลี่ยนได้ง่ายเหมือนกับดาวพุธหรือดาวธาตุ ลม ก็คือมันหมุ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 นแปรเปลี่ยนได้ง่ายเลยบอกว่าโรคที่ต้องระวังคือโรคอะไรโรคเลสเบี้ยนโรคแบบ เพศที่สามโรคแบบอะไรอย่างเงี้ยโรคที่แบบ อารมณ์แบบ ตุ๊ดเกย์อะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นโรคแบบอะไรอย่างคือโรคแบบสับสนในตัวเอง อะไรเงี้ยเพราะว่าราศีเมถุนจริงๆจะบอกว่าไอ้สองคนเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นเมถุนทั้งคู่เนี่ย มันเป็นเทวดานะเป็นเทวดาทั้งคู่และเทวดามันไม่มีไอ้นั่น เข้าใจไหมเทวดาไม่มีนั่นหมายถึงถ้ามันสองคนเนี่ยมันอันนี้อาจจะแนวนี่หน่อยนึงนะ ก็คือสองคนเนี่ยมันทำอะไรกันมันทำไม่ได้ แต่ว่ามันก็ยังทำงานจึงบอกว่าข้ออย่างหนึ่งที่ให้ทำนายคือส่วนมากมักจะมีเสน่ห์ก็จริง ผมพูดได้เลยว่าไอ้ราศีเมถุนเนี่ย หัวกระไดบ้านไม่แห้งตอนที่คุณเป็นผู้หญิงอยู่บนเรือนเปรียบเทียบสมัยก่อนนะอยู่บนเรือนมีผู้ชายนั่งหัวกระไดบ้านไม่แห้งรอจีบเต็มเลยเนี่ยคือลักษณะราศีเมถุนถ้าผู้ชายก็โคตรเจ้าชู้ไก่แจ้เลยแล้วก็ มีลีลาเผ็ดร้อนบางทีผู้หญิงเนี่ย ก็หลงแบบชนิดแบบแล้วก็ผู้ชายถ้าอยากได้ ผู้หญิงคนไหนอาจจะผู้ชายเป็นราศีเมถุนคุณจะ มีลูกเล่นลูกล่อลูกชนสารพัดที่จะตามจีบผู้หญิงที่ว่าจีบยากแค่ไหนถ้าคุณหลงรักแล้วนะคุณจะไปตามแบบต่อให้แบบเขาโทรศัพท์มาเสียงหวานคุณจะบุกไปตามจีบถึงที่แม้ว่ามันจะอยู่ที่ธุรกันดารแค่ไหนถ้าคุณหลงรักแล้วคุณจะไปตามจีบให้ได้ถ้าคุณมีใจรักจนได้แต่งงานในที่สุดแต่คุณจะบอกอย่างนึงว่า ทำไม ราศีเมถุนที่ เป็นเทวดาน้อยทั้งคู่อ่ะก็คิว คนจริงบางคนจะเรียกว่าคิวป้องคิวปิดผมก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเขาไม่มีไอ้นั่น ก็คงรู้นะไม่มีอะไรแต่ว่า เทวดาจริงๆไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำเรื่องพวกนั้น เลยไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องความรักเท่าไหร่ต่อให้คุณจะแต่งงานแต่งการมีลูกอะไรแล้วเท่าไหร่แต่ราศีเมถุนก็ยังทุกข์ใจอยู่ดี ในเรื่องความรักนะครับผม นี่คือเรื่องแปลก ราศีเมถุนเป็นคนที่ทำอะไรได้อย่างฉับไวไม่ว่าจะติดต่อประสานงานเรื่องอะไรต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าใครก็ตามที่จะมาหยุดความคิดราศีเมถุนอย่างเช่นว่าพรุ่งนี้เขาจะไปพัทยา ถ้าทุกคนเชื่อแล้วเขาจะไปพัทยาแต่พรุ่งนี้ มันจะดันทะลึ่งไปหูเขาเราไปภูเก็ตเฉยเลย ก็ห้ามเขาไม่ได้แล้วเขาจะไปเฉยเลยนะโดยที่ไม่มีใครไปหยุดเขาได้ถ้าเขาไปเป็น โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครเขาจะไปเฉยเลยแล้วก็บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไปแล้ว นั่นแหละก็คือไปไวมาไวเหมือนเทพเฮอร์เมส เทพเฮอร์เมส กระเป๋าที่เราไอ้นั่นน่ะ ก็คือเขาจะไปไวมาไวคือจะบอกว่าบางทีเนี่ยเทพเฮอร์เมสเป็นเทพส่งสาร แล้วบางทีการทำการค้าเขาจะแบบ ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าเขาคิดไวอ่ะคือจะบอกว่าใครที่จะทำการตลาดสู้เขาการคิดอะไรต่างๆที่เป็นแนวแบบวางแผน สู้ราศีเมถุนยาก การดิวการทำอะไรเจ๋งๆ ก็จะสู้เขายากเหมือนกันสำหรับคนที่มีหัวคิดแบบชาวบ้านทั่วไปไม่มีทางสู้ราศีเมถุนได้ถ้าเขาคิดจะเอาอะไรให้ได้หรือบางทีคิดอยากจะประสบความสำเร็จให้ได้ยกเว้นว่าเขาไม่ได้มีอารมณ์แบบอยากได้ เขาก็จะทำเหมือนอะไรบางอย่างที่ไร้ความสำคัญซึ่งถามว่าทำไงให้เขามีไฟให้เขามีความกระตือรือร้น มันต้องบิ้วอารมณ์ซึ่งถามว่าคนทั่วไปบิ้วอารมณ์เขาไม่ได้หรอกยกเว้นเขาจะบิ้วอารมณ์ตัวเองซึ่งอยู่ที่ว่าอารมณ์ artist เขาอยากทำหรือเปล่าสำหรับราศีเมถุน ราศีเมถุนเป็นคนชอบทำอะไรแปลกๆเช่นอ่านหนังสือจากซ้ายไปขวาอ่านหนังสือจากหน้าไปหลัง หลังไปหน้า หรืออาจจะขวาไปหน้าขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาก็ได้แล้วแต่เขาจะอ่านบางทีก็อ่านแบบกลับไปกลับมาชอบแบบอะไรที่มันลิ้มลองอะไรแปลกๆใหม่ๆและอารมณ์ไม่เหมือนใครเลยบอกว่าเลยมีความทุกข์เรื่องความรักเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทั้งโลกได้อย่างสูงสุด ถ้าเกิดเขาคิดอยากนะเขาอยากจะทำอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นแหละสำหรับราศีเมถุนเป็นคนแปลกๆพิสดารแล้วก็อีกอย่างราศีเมถุนผมจะบอกไม่ใช่แค่เก่งคารมดีอย่างเดียวผู้ชายกับผู้หญิงมักจะหน้าตาสวยหล่อ มีความสามารถสูง เร็วครับไพ่นี้จึงบอกว่าทำอะไรจะเร็วและหมายถึงทำเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการเขียนการพูดจาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เรื่องไฟฟ้าเก่งมากถ้าถามว่าให้เขาต่อปลั๊กไฟ ไอ้ปลั๊กไฟผมไม่รู้พูดเชยไปหรือเปล่านะบางทีทำไอทีอ่ะผมเรียกคำนี้ดีกว่านะบางทียากๆเขาสามารถทำได้คุณทึ่งได้เลยทีเดียวสำหรับคนที่จะไปพึ่งราศีเมถุนให้ทำเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือไอที เขาสามารถทำได้โดยที่ทำให้คุณเนี่ยทึ่งทีเดียวเรื่องยากๆ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีเมถุน ถ้าคุณมีธรรมะในหัวใจหรือเขาเรียกว่าไปเรื่องศึกษาเรื่องปรัชญาหรือธรรมะ เรื่องความรักการเงินการงานของคุณจะรุ่งอย่างฉุดไม่อยู่นั่นเองจบพื้นดวง และเรามาดูไพ่ใบนี้ ดวงช่วงนี้เป็นอย่างไร ดวงช่วงนี้ไวมาก ไวมากเลยนะครับผมมันจะบอกว่าดวงช่วงนี้เหมือน ถ้าคุณจะบอกว่า คุณทำอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการขายความรักหรือเรื่องอะไรแล้วแต่ มันจะมีงานเข้ามาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนแสดงว่าช่วงนี้งานคุณเยอะหรือบางทีก็อาจจะอยากหวังอะไรอยากคิดอะไรหรือยังดีคิดอะไรบางอย่างที่คุณอยากให้ประสบความสำเร็จ มันจะมาแบบทันด่วนแล้วบางทีเรื่องที่คุณอยากเรียนต่อที่นี่นะแต่ไม่รู้จะเรียนต่อได้หรือเปล่าต้องอาศัยการเดินเรื่องเดินร่างอะไรต่างๆมันฉับไวเลยบางทีคุณทำแบบเฮ้ยพรุ่งนี้ได้แล้วเหรอวะ ประมาณนี้แหละ บางทีพรุ่งนี้อาจจะได้เลยโดยที่ไม่ทันรู้ตั้งตัวมาก่อนไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนอย่างเดียวได้ทุกเรื่องบางทีมันฉับไวมากเลยบางทีเรื่องที่คุณยื่นเอกสารอะไรไปบางอย่าง มันมาอย่างฉับไวทุกอย่างจะไวเพราะว่านี้คืออะไรบางอย่างที่คุณคิดอยากสมหวังหรืออยากปรารถนา มันจะฉับไวมากมันแบบเหมือนกับอย่างเงี้ยฟ้าผ่าเลยบางทีมันไวโดยที่คุณไม่ทันคิดโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสายไฟเทคโนโลยีหรือบางทีก็เกี่ยวข้องกับ ไอทีต่างๆบางทีงานเกี่ยวไอทีของคุณจะรุ่งถ้าคุณทำงานเกี่ยวไอทีนะไอทีต่างๆรุ่งหมดแล้วมันจะฉับไวมากเพราะสมัยนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะว่าเทคโนโลยี มันไวกว่าสมัยเมื่อ 20-30 ปีหรือ 50 ปีก่อนมากสมัยก่อนกว่าจะประดิษฐ์รถอะไรรถเกวียนกลายเป็นรถยนต์มันใช้เวลาครึ่งค่อนศตวรรษแต่เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวรถไฟฟ้าอะไร EV แป๊บเดียวผลิตจีนผลิตโอ้เยอะแยะตะแป๊กไก่แป๊บเดียวเดี๋ยวก๊อปเดี๋ยวผลิตบ้านหลังนึงนะแต่ก่อนใช้เวลาหลายปีสร้างเสร็จเดี๋ยวนี้ใช้เวลาดูจีนนี่ ใช้เวลา1 วันสร้างบ้านหลังนึงเสร็จ อันนี้ไม่ได้โม้นะคุณลองไปดูข่าวได้เลยอันนี้รู้สึกว่าจะข่าว ก็หลายหลายปีแล้วเหมือนกันนะก็มีข่าวในเอ็นตรงนั้นเหมือนกันนะครับผมก็เนี่ยเห็นปะว่าทุกอย่างมันจะรวดเร็วเพราะราศีเมถุนคือดาวเทคโนโลยีเทคโนโลยีจะรวดเร็วเพราะฉะนั้นจะบอกว่าราศีเมถุนเป็นดาวเทคโนโลยีแล้วจึงต้องจับเกี่ยวกับเทคโนโลยี ในช่วงนี้งานเยอะครับถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือการ พวกที่เกี่ยวกับไฟฟ้าหรือเกี่ยวไอที จับไปเถอะครับยังไงมันมีงานเข้ามาล้นมือ บางทีนะจะบอกว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่า คุณเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกน้องเขาบางทีถ้าใครที่เตรียมตัวที่แบบเฮ้ย ฉันไม่มั่นคงในงานนี้นะฉันจะโดนไล่ออกหรือเปล่าฉันจะโดนรีไทร์หรือเปล่า มันมีแนวโน้มว่า คุณต้องสร้างบุญมากๆนะ มีแนวโน้มว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบเฮ้ยเริ่มแบบมันมั่นคงอ่ะมันมั่นคงอยู่ แบบ ตอบยากนะคือเหมือนกับว่าราศีเมถุนน่าจะเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าจะเป็นยังไงว่าหลายคนที่แบบ จะโดน retire ออกจากบริษัทอ่ะ หลายคนเริ่มรู้อันนี้พูดถึงเฉพาะคนที่เป็นแบบนี้นะ คือไม่ต้องไปคาดหวังรอได้เลยว่าจะเป็นยังไงจะโดนไล่ออกหรือเปล่า จะโดน retire หรือเปล่ามันมีแนวโน้มสูง และอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติคุณคาดหวังหรือว่าคิดอะไรก่อนไว้แล้ว นี่คือที่ผ่านมานะโดยที่ไม่นานนะ ถ้าคุณคาดหวังหรือคิดไว้แล้วมักจะไม่เป็นไปตามดังหวัง แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเช่นไม่ได้คิดหรอกว่าจะโดนอะไรยังไง ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรเลย มันจะไอ้นี่มันจะ ได้โชค แบบเหมือนกับว่าคุณไม่ได้คิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะบางทีมันถูกเฉยเลยนะครับผม แต่จะบอกว่าโชคจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันได้ไพ่แปลกหลายใบนะจะบอกว่า ความรวดเร็วของไอ้เนี่ย จรวดไพ่ใบนี้คือจรวดที่ไพ่ที่พุ่งลงมาคือจรวดสมัยตอนที่ผลิตไพ่ยิปซีที่เขามีไพ่ยิปซีมาเนี่ยยังไม่มีจรวดนะแต่แปลกทำไมคนที่ทำเนี่ยเขาเหมือนกับเขารู้อะไรบางอย่างว่าจะมีอะไรร่วงหล่นลงมาจากฟ้า อันนี้ผมพูดใบ้แค่นี้พอ จึงบอกว่าเนี่ย ไพ่ใบนี้คือกงล้อคุณอยู่จุดไหนของชีวิตถ้าคุณอยู่ต่ำคุณจะไปสูงถ้าคุณอยู่สูงคุณจะไปต่ำแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นจากการคาดเดาไม่ได้ แต่ว่าเรามาดูไพ่ใบนี้ใบสุดท้าย ไพ่ใบนี้นะคือ คุณต้องหาอะไรใหม่ๆทำ พอต่อให้คุณคิดจะแบบอ่ะไม่ทำละหรือจะทำยังไงคุณก็ ต้องทิ้งสถานการณ์เดิมไปสถานการณ์ใหม่อยู่ดี มันอยู่สถานการณ์เดิมตลอดไปไม่ได้ผมจะบอกว่าไพ่สำหรับราศีเมถุนครั้งนี้ทายค่อนข้างยาก เพราะว่าดาวมฤตยูเข้าเนี่ยตอนนี้มันเข้าทั้งโลกอ่ะใช้คำเนี้ย คุณดูเศรษฐกิจดิคุณดูเศรษฐกิจใครอยู่รอดได้บ้างอ่ะ เห็นป่ะเนี่ยก็จึงบอกว่า1 2 3 8ถ้วยนะครับผม8ถ้วยจะบอกว่าคนคนนี้เอาตัวรอด หนีไปคนเดียวแล้วก็มีถ้วยกองอยู่เลยบอกว่าเขาไม่คิดอะไรแล้วแหละคือเขาก็ ตัดสินใจทิ้งถ้วยทั้งหมดไปด้วยความ เฉยชาเขาไม่คิดอะไรแล้วด้วยความเบื่อๆนะครับผมจึงบอกว่าบางทีนะ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะคือหมายถึงว่า จะโดนรีไทร์หรือเปล่าอันนี้อย่าฟังผมนะอย่าฟังผมนะผมพูดเฉยๆนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แนวแบบนี้โดน retire จากบริษัท แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตว่าต้องไปหาอะไรใหม่ๆทำแต่ทุกอย่างจะรวดเร็วต่อจากนี้ เหมือนกับอะไรบางอย่างจะมาแย่งหน้าที่แทนคุณน่ะแล้วก็ต่อจากนี้ คุณก็ต้องไปหาอะไรใหม่ๆทำถ้าคุณยังไม่มีลู่ทางเตรียมไว้แย่ครับ สิ่งเดียวที่จะช่วยคุณได้คือบุญวาสนาของคุณเอง จริงๆเลยเนี่ย มันดูเหมือนไม่ดีมากเลยแต่ว่ายังมีดาวพฤหัสอยู่นะสำหรับราศีเมถุน แล้วอย่าง <coughs> คือผมจะบอกว่าราศีเมถุนเนี่ยควรใส่ไข่มุกไว้นะ เพราะว่าเป็นอัญมณีที่เหมาะสำหรับราศีเมถุน ก็ประมาณนี้แหละครับผม แล้วหรือบางทีคุณอาจจะเอาสัญลักษณ์ราศีเมถุน ที่เป็นรูปคนคู่ที่เป็นรูปคนคู่หรือว่าจะเป็นรูปคนคู่ก็ได้นกคู่ก็ได้หรือนกคู่ไม่ต้องเป็นต้องไปเอานกจริงนะ นกจริงหมายถึงว่าเอานกที่เอาไว้เลี้ยงบางคนแบบ create แต่ผมไม่สนับสนุน คือจะบอกว่าบางคนก็ไปเอา นกรูปนกรูปนกคู่นกคู่เข้าใจไหม นกคู่แบบรูปนกคู่ไว้ในห้องนอน ไว้ในห้องนอนหมายถึงความรักที่สมบูรณ์ หรือบางคนก็ไปเอา สัญลักษณ์ราศีเมถุนอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าก็มันเป็นรูปยังไงสัญลักษณ์ราศีเมถุนผมคงไม่ต้องอธิบายมากก็เอาแปะในห้องทำงานหรือจุดที่เหมาะ และไข่มุกอัญมณีสีขาวที่เป็นขาวนวลๆนะอัญมณีขาวนวล นะครับผมพวกไข่มุกพวกอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิปหรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็ได้นะครับผม Line OA เป็นลิงก์นะครับเผื่อใครยังไม่เข้าใจ Line tharush256 เป็น Line ID นะครับ Line ID tharush256 กับ Line OA นะครับผมเราเป็นลิงก์ เป็น Line ธุรกิจนะครับผม Line OA ส่วน Line tharush256 เป็นช่องทางหลักนะครับเป็น Line ดีนะ ไม่ทักมาผิดนะไม่ต้องโทรมานะ แล้วก็ใครที่จะมาดูลายมือพี่ซีหรือดูโหเฮงกับผมผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีโหงวเฮ้ง นะครับผมก็ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ให้ผมเป็นหมอดูเพราะให้ผมเป็นหมอดูส่วนตัวให้ผมเป็นหมอดูเต็มที่กับคุณถ้าผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่หมอดูคนอื่นแน่นอน แล้วก็ใครที่มาดูหมอผม คือผมมีประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระชิโนธรรมเป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายและเป็นโค้ชที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยมีการจบการโค้ชใบประกาศการจบการโค้ชจาก ก็มีการจบการโค้ชก็ เป็นโค้ชที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ส่วนใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็มาได้ลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานเห็นตัวกันเป็นจับมือกันมันเป็นดาราจับมือกันอะไรยังไงก็เห็นตัวกันเป็นที่สำนักงานจับมือกันคุยกัน ยาวๆกันไปเลยปรึกษาแบบต้องการพัฒนาชีวิตจริงๆ ก็แนะนำมาที่สำนักงานนะครับผมลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ทั้งหมดไฟกระพริบที่สำนักงานนะครับผมกับลายมือพี่ซีแบบชุด เขาเรียกว่าแบบธรรมดาลายมือพี่ซีนะครับผมแบบ1ชั่วโมงครึ่งราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อยหรือแบบ VIP เลยแบบ4อย่างจุใจนะครับผมก็แล้วแต่ ใครว่าคลิปนี้มีดีคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดถูกใจวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ